ในช่วงชีวิตแต่งงานของไดอาน่ากับเจ้าชายชาร์ลส์ หลังจากที่เจ้าชายชาร์ลส์ทรงนอกใจ ไดอาน่าก็ทรงเริ่มออกตามหาคนรักเช่นกัน แถมยังทรงทำแบบไม่ยั้งคิด ด้วยตำแหน่งเจ้าหญิงแห่งเวลส์ ก็ทรงเปลี่ยนคนรักไปเรื่อยๆ แทบจะไม่มีว่างเว้น โดยมีคนรักถึง 7 คนด้วยกัน บางครั้งก็ทรงโทรหาคนรักถึง 300 กว่าสายในตอนกลางดึก ไม่ว่าเวลาไหน สำหรับพฤติกรรมที่ดูเหมือนคนคลั่งรักแบบนี้ บางคนก็บอกว่าเป็นเพราะทรงขาดความรัก บางคนก็บอกว่าทรงเหลวไหลเกินไป ตกลงแล้วแบบไหนกันแน่ที่ถูกต้อง ไดอาน่าทรงขาดความรักอย่างแท้จริง จอห์นสเปนเซอร์ เอิร์ลสเปนเซอร์ที่ 8 ผู้เป็นบิดาของเธอ ทรงต้องการบุตรชายอย่างยิ่งเพื่อมาสืบทอดทรัพย์สมบัติและตำแหน่งขุนนาง หลังจากที่มารดาของเธอให้กำเนิดบุตรสาวติดๆกัน2คนแล้ว ก็ได้ให้กำเนิดไดอาน่าออกมา ทำให้บิดาของเธอทรงผิดหวังอย่างมาก และทรงฝากความหวังไว้ที่ลูกคนต่อไป จึงเร่งรัดให้ภรรยาเร่งมีบุตร มารดาของเธอรู้สึกว่าตัวเองกลายเป็นเครื่องมือให้กำเนิดทายาท ความรักที่มีต่อสามีก็จืดจางหายไป ทั้งวันจิตใจห่อเหี่ยว เอาแต่โทษตัวเอง พ่อแม่ของเธอต่างก็ไม่มีจิตใจจะสนใจไดอาน่า และก็ไม่มีความรักเหลือเฟือที่จะมอบให้เธอ ไดอาน่าจึงกลายเป็นเด็กน้อยผู้น่าสงสารที่พ่อแม่ไม่รัก วันที่ 31 สิงหาคม 1997 ไดอาน่าและโดดิ แฟนหนุ่มที่คบหาดูใจกันไม่ถึงปี ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เสียชีวิตใต้สะพานข้ามแม่น้ำแซนในกรุงปารีส สร้างความเศร้าโศกเสียใจให้กับผู้คนทั่วโลก ก่อนหน้านั้น พวกเขากำลังพักผ่อนอยู่ที่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ไดอาน่าที่กำลังอารมณ์ดี ถึงขั้นพาเจ้าชายน้อยทั้งสองพระองค์ไปด้วย เพื่อที่จะได้ทำความรู้จักกับพ่อเลี้ยงคนใหม่ และหวังว่าความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาจะดีขึ้น ทำให้เธอที่เป็นภรรยาและแม่คนนี้ไม่ต้องลำบากใจ การพักผ่อนในครั้งนี้ ไดอาน่าที่หลุดพ้นจากพันธนาการของชีวิตแต่งงานแล้ว รู้สึกผ่อนคลายเป็นอย่างมาก ชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนในฤดูร้อน มีอากาศที่กำลังสบาย ไดอาน่าและลูกๆทั้งสอง พร้อมกับโดดิก นั่งเรือยอชต์ราวกับครอบครัวสุขสันต์ เบื้องหน้าคือท้องทะเลสีคราม ไดอาน่าในชุดว่ายน้ำ เผยให้เห็นรอยยิ้มที่แสนหวาน ความเยาว์วัยราวกับเด็กสาววัย 20 หวนคืนกลับมาสู่หญิงสาววัย 36 อีกครั้ง เจ้าชายวิลเลียมและเจ้าชายแฮร์รี่ ค่อยๆทำความรู้จักและยอมรับแฟนหนุ่มคนใหม่ของแม่ ไดอาน่าจึงค่อยเบาใจ ข้างหนึ่งก็เป็นลูกชาย ข้างหนึ่งก็เป็นแฟนหนุ่ม ข้างหนึ่งก็เป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม ข้างหนึ่งก็เป็นอิสรภาพที่ไม่ต้องกังวลอะไร ไดอาน่ามีความสุขกับทุกสิ่งตรงหน้า เธอฝากฝังลูกชายทั้งสองไว้กับคนรับใช้ แล้วไปใช้ช่วงเวลาดีๆกับโดดิก สองคนโอบกอดจูบกันอย่างดูดดื่ม ท่ามกลางความเงียบสงบของทะเลเมดิเตอร์เรเนียน โดดิกเป็นผู้ชายที่อ่อนโยน อ่อนโยนกว่าเจ้าชายชาเป็นร้อยเท่า ไดอาน่าตกหลุมรักเขาอย่างหมดหัวใจ โดดิเองก็ชอบไดอาน่า ผู้หญิงอบอุ่นที่เขาได้พบเจอ เขายังแอบเตรียมแหวนขอแต่งงาน รอคอยโอกาสที่จะขอเธอแต่งงาน เพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างแท้จริง แต่แล้วทุกอย่างก็กลายเป็นเพียงฟองสบู่ หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ในเวลาไม่นาน ผู้คนต่างก็เศร้าโศกเสียใจกับการจากไปของไดอาน่า และต่างก็เสียดายความรักที่กำลังจะเบ่งบาน แต่กลับถูกทำลายลงอย่างไม่ใยดี ไดอาน่าเป็นผู้หญิงที่ขาดความมั่นคงทางจิตใจ และเป็นผู้หญิงที่ขาดความรัก ถึงแม้ว่าเธอจะเกิดในตระกูลที่ร่ำรวย แต่การเกิดของเธอกลับถูกมองว่าเป็นความผิดพลาดที่สวยงาม ก่อนหน้านี้ แม่ของเธอได้ให้กำเนิดลูกสาวมาแล้ว2 คน ไดอาน่าเป็นลูกคนที่3ผู้เป็นพ่อที่ตั้งตารอคอยที่จะมีลูกชายสืบสกุล พอเห็นว่าเป็นลูกสาวอีก ก็แสดงสีหน้ารังเกียจ การไม่ยอมรับจากพ่อ สภาพแวดล้อมในครอบครัวที่กดดัน ทำให้ไดอาน่าเป็นคนขาดความมั่นใจในตัวเองอย่างมาก หลังจากจบการศึกษาจากโรงเรียนมัธยม เนื่องจากผลการเรียนไม่ดี ไดอาน่าจึงไปสมัครเป็นครูอนุบาล ถึงแม้ว่าเงินเดือนจะไม่มาก แต่ก็เหมาะกับเธอมาก เพราะไดอาน่าเป็นคนที่มีจิตใจเหมือนเด็กๆ และเด็กๆที่ไร้เดียงสาเหล่านี้ ก็มักจะนำพาความสุขมาให้เธอเสมอ งานแต่งงานของเธอกับเจ้าชายชาร์ลส์ ครั้งหนึ่งเคยถูกมองว่าเป็นคู่ที่เหมาะสมกันราวกับกิ่งทองใบหยก แต่เมื่อเวลาผ่านไป ก็ได้พิสูจน์แล้วว่า นี่เป็นความผิดพลาดที่ถูกปกปิดไว้ด้วยภาพลักษณ์ที่สวยงาม ผู้คนกว่า 700 ล้านคน เป็นสักขีพยานในงานแต่งงานอันยิ่งใหญ่นี้ ต่างก็ส่งมอบคำอวยพรให้กับคนทั้งคู่จากทั่วทุกมุมโลก ในปีถัดมา ไดอาน่าได้ให้กำเนิดบุตรชายคนแรก คือเจ้าชายวิลเลียม ในตอนนั้น ความสัมพันธ์ของเธอกับเจ้าชายชาร์ลส์ยังคง ค่อนข้างดี มีรูปถ่ายอันล้ำค่าที่บันทึกช่วงเวลาอันเงียบสงบของครอบครัวเล็กๆครอบครัวนี้ ไดอาน่าอุ้มเจ้าชายวิลเลียมตัวน้อยที่อ้วนน่ารัก ใช้มือทั้งสองข้างจับเท้าเล็กๆของเขาทำท่าปรบมือ เจ้าชายชาร์ลส์ยืนอยู่ข้างๆ มองดูด้วยความเอ็นดู แต่ความสงบสุขนี้ก็ถูกทำลายลงอย่างรวดเร็ว โดยผู้หญิงที่ชื่อคามิลล่า เจ้าชายชาร์ลส์มักจะไม่กลับบ้านในตอนกลางคืน หายไปทั้งคืน เมื่อต้องเผชิญกับพระราชวังที่ว่างเปล่า ไดอาน่าก็ฟูมฟายปาข้าวของ ถึงขั้นพลาดท่าตกบันได เพียงเพื่อให้เจ้าชายชาร์ลส์สนใจเธอมากขึ้น ไดอาน่าไม่รู้ว่าเธอทำอะไรผิด ทั้งๆที่อายุยังน้อยสวย สง่างาม แต่ชีวิตแต่งงานของเธอกลับถูกบุคคลที่สามเข้ามาแทรกแซง และเธอก็ไม่สามารถทำอะไรกับบุคคลที่สามคนนั้นได้ ทำได้เพียงทนทุกข์กับความเจ็บปวด จากการที่เจ้าชายชาร์ลส์ทรงนอกใจ หลังจากที่เจ้าชายแฮร์รี่ พระโอรสองค์เล็ก ประสูติในปี 1984 ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ยิ่งแย่ลง ที่จริงแล้ว เจ้าชายชาร์ลส์ทรงหวังว่าจะมีพระธิดา แต่กลับได้พระโอรสอีก ช่างเป็นเรื่องที่น่าขันสิ้นดี ที่ทำให้เจ้าชายชาร์ลส์อารมณ์เสียยิ่งกว่านั้นคือ เจ้าชายแฮร์รี่ทรงมีผมสีแดงตั้งแต่เกิด ซึ่งไม่เหมือนกับเชื้อพระวงศ์ทำให้เขาเคยสงสัยว่าเด็กคนนี้ไม่ใช่ลูกของเขา เขาจึงบังคับให้ไดอาน่าพาลูกไปตรวจ DNA เพื่อพิสูจน์ว่าเป็นสายเลือดของเขา ซึ่งทำให้ไดอาน่ารู้สึกอับอายอย่างมาก ตั้งแต่นั้นมา เธอก็เริ่มหันไปหาความรักจากคนรัก ไม่นับโดดิกที่เสียชีวิตพร้อมกันในครั้งสุดท้าย ไดอาน่ายังเคยมีคนรักอีก 6 คน คนแรกคือบอดี้การ์ดประจำตัวของเธอ ชื่อแบร์รี่ แมนนาคี อายุมากกว่าไดอาน่า 13 ปี ตอนนั้นแต่งงานแล้ว ความสัมพันธ์ที่ไม่ธรรมดาของทั้งคู่ทำให้ทั้งสองคนเกิดเป็นความรัก ในช่วงเวลานั้น แบรี่ไม่เพียงแต่ดูแลความปลอดภัยของไดอาน่าเท่านั้น แต่ยังดูแลหัวใจที่บอบช้ำของเธอด้วย ไดอาน่ามักจะทำตัวเหมือนเด็กสาว สวมกระโปรงตัวโปรด วิ่งเท้าเปล่าไปหาแบรี่ แล้วถามเขาว่าเธอใส่แล้วสวยไหม หลังจากที่ได้รับคำตอบที่น่าพอใจแล้ว ทั้งคู่ก็กอดกันกลม ความเป็นผู้ใหญ่ของแบรี่ทำให้ไดอาน่ารู้สึกมีความสุขอย่างที่สุด เธอเคยคิดที่จะหนีไปกับแบรี่ ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข แต่ความคิดนี้ก็พังทลายลง หลังจากที่แบรี่ถูกย้ายไปประจำที่อื่น ไม่นานหลังจากนั้น การเสียชีวิตอย่างกระทันหันของแบรี่ทำให้ไดอาน่าเสียใจอย่างมาก แต่เจ้าชายชาร์ลส์กลับดูยินดีกับข่าวนี้ ซึ่งทำให้ไดอาน่าโกรธแค้นเขามาก เจ้าชายชาร์ลส์คือรักแรกของไดอาน่า แต่เจ้าชายชาร์ลส์ไม่ได้รักเธอ ที่แต่งงานกับเธอ เพราะเธอเป็นเจ้าหญิงที่สมบูรณ์แบบ ถูกใจเชื้อพระวงศ์ การได้อยู่กับเจ้าชายชาร์ลส์ ไดอาน่าไม่ได้รู้สึกถึงความรัก การดูแลเอาใจใส่แบบคนรัก ความรักครั้งสั้นๆกับแบรี่ทำให้เธอได้สัมผัสกับความงดงามของความรัก เธอจึงหลงใหลในความรู้สึกนี้ ไม่นาน ไดอาน่าก็หันไปสบอกคนรักคนที่สอง เจมส์ ฮิวิต ฮิวิตเป็นครูสอนขี่ม้าของไดอาน่า ความมีอารมณ์ขันของเขาทำให้เขาพิชิตใจหญิงสาวคนนี้ได้อย่างรวดเร็ว แต่เขาก็เป็นผู้ชายเห็นแก่ตัว หลังจากคบกันได้ 5 ปี เขาก็นอกใจเธอ แล้วยังเอาจดหมายรักที่ไดอาน่าเขียนถึงเขาทั้งหมด 64 ฉบับ ไปขาย ทำเงินได้มากถึง 100 ล้านบาท คนรักคนที่ 3 เจมส์ กิลบี้ ก็เป็นผู้ชายเห็นแก่ตัวไม่แพ้กัน เขาเป็นพนักงานขายรถยนต์ เงินเดือนน้อยนิด แต่ด้วยความสามารถในการทำให้ผู้หญิงหลงรักทำให้ไดอาน่าตกหลุมพรางของเขา เขาพูดจาหยอดคำหวานกับไดอาน่า แถมยังแอบบันทึกเสียงสนทนาของทั้งคู่ แล้วนำไปเผยแพร่ น่าสงสารไดอาน่าที่ต้องเผชิญกับเรื่องอื้อฉาว เจ้าหญิงที่ผู้คนเคารพรัก กลับถูกทำลายชื่อเสียง โทษใครไม่ได้ นอกจากไดอาน่าที่เจอแต่คนไม่ดี ต่อมา ฮิวิต ชายหนุ่มรูปร่างสูงใหญ่ ผมสีแดง ก็เข้ามาในชีวิตของไดอาน่าที่กำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ว่างเปล่าทางด้านความรัก ในบรรดาคนรักทั้งหมดของไดอาน่า ความสัมพันธ์แบบลับๆกับฮิวิตกินเวลานานที่สุด เจ้าชายแฮร์รี่ ที่ทรงมีผมสีแดงเหมือนฮิวิต ถูกตั้งข้อสงสัยว่าเป็นลูกของเขา แต่ความสัมพันธ์ของฮิวิตกับไดอาน่าไม่ตรงกับช่วงเวลาที่เจ้าชายแฮร์รี่ประสูติ และเชื้อพระวงศ์อังกฤษก็ไม่ยอมให้มีการปะปนของสายเลือดอย่างแน่นอน นี่เป็นเพียงการคาดเดาของคนอื่นๆเท่านั้น ไดอาน่าพลาดท่าอีกครั้ง ฮิวิตเป็นผู้ชายรูปหล่อก็จริง แต่กลับเป็นคนเห็นแก่ได้ เขาเอาความสัมพันธ์กับไดอาน่าไปเขียนหนังสืออัตชีวประวัติ เพื่อหาเงิน ฮิวิตก็ได้เงินจริงๆ แต่พฤติกรรมที่น่ารังเกียจของเขา ก็ทำให้เขาถูกประณามอย่างหนัก จุดจบของเขาทำให้ผู้คนสะใจ ใช้ชีวิตอย่างน่าสมเพชและโดดเดี่ยว คนรักคนที่ 4 ชื่อโอลิเวอร์โฮเทรนชาร์ดเขาเป็นพ่อค้าขายงานศิลปะ อายุมากกว่าไดอาน่า 16 ปี แต่ความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้องของทั้งคู่ ก็ถูกภรรยาของโอลิเวอร์จับได้ในเวลาไม่นาน ระหว่างภรรยากับคนรัก โอลิเวอร์เลือกครอบครัว ไดอาน่าที่รู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้ง โทรหาเขากว่า 300 สายในตอนกลางคืน แต่ก็ไม่สามารถรั้งคนรักคนนี้ไว้ได้ ซึ่งทำให้ผู้คนได้เห็นอีกมุมหนึ่งของไดอาน่าที่ดูภายนอกเหมือนจะเป็นคนสุขุม แต่ก็มีมุมที่คลั่งรักเหมือนกัน คนรักคนที่ 5 คือวิล คาลิง กัปตันทีมรักบี้ ทั้งคู่พบกันที่ฟิตเนส และคบกันได้ไม่นาน ก็เลิกรากันไป ด้วยเหตุผลเดียวกับคนก่อนหน้านี้ คือเขามีครอบครัวแล้ว ไดอาน่าถึงขั้นถูกภรรยาหลวงด่าว่าเป็นมือที่ 3 คนรักคนที่ 6 ชื่อฮัสแนต คาน ชาวปากีสถาน ฮัสแนตคานเป็นแพทย์โรคหัวใจ ไดอาน่าหลงรักเขาอย่างหนัก ถึงขั้นเดินทางจากลอนดอนไปหาเขาที่ปากีสถาน เพื่อที่จะได้พบกัน แต่ฮัสแนตคานก็มีครอบครัวแล้วเช่นกัน พ่อของเขาเห็นว่าลูกชายล่ะรักไดอาน่า จนครอบครัวเกือบจะพังทลาย จึงช่วยลูกชายตัดสินใจอย่างเจ็บปวด โดยการปฏิเสธไดอาน่า ไดอาน่าผู้งดงาม เกิดมาในครอบครัวที่ไม่ยอมรับ หลังแต่งงานก็ไม่ได้รับความสำคัญจากสามี การตามหารักแท้ ก็เจอแต่ผู้ชายเห็นแก่ตัว หรือไม่ก็ถูกฝ่ายชายบอกเลิก ในที่สุดก็หาคนที่ใช่เจอ แต่โชคชะตากลับไม่เข้าข้าง ช่างเป็นชีวิตที่น่าเศร้าจริงๆ ที่จริงแล้ว ถ้าหลังจากที่เป็นครูอนุบาลแล้ว เธอพอใจในชีวิตที่เรียบง่าย เมื่อต้องเผชิญกับเจ้าชายชาวที่เข้ามาจีบ เธอใช้สติปัญญาในการมองเห็นความไม่จริงใจของเขา ไม่เข้าไปพัวพันกับราชวงศ์ หรือหลังจากที่ถูกทรยศในชีวิตแต่งงานแล้ว เธอพยายามอย่างเต็มที่ เพื่อที่จะแก้แค้นเมียน้อย ปกป้องชีวิตแต่งงานของตัวเอง ไม่ใช่การทำตัวเป็นเมียน้อยเสียเอง ชีวิตของเธอคงจะไม่จบลงแบบนี้